สวัสดีครับ Freedom gun thailand Channel ครับ วันนี้เดี๋ยวเรามาตอบคอมเมนต์กันอีกคอมเมนต์หนึ่งนะครับ แล้วก็ผมก็คิดว่าหลายๆคน ก็สงสัยเหมือนกัน อันนี้คือความคิดเห็นส่วนตัวผมนะ เรื่องแมกกาซีน เดี๋ยวผมเคลียร์ปืนก่อนนะครับ อย่างแรกทุกครั้งเคลียร์ปืนก่อนทุกครั้งนะครับ ปลดแมกกาซีนนะ เคลียร์ปืนดูว่าไม่มีลูกอยู่ในรังเพลิงแน่ๆนะครับ ลั่นไกไปในทิศทางที่ปลอดภัยครับ โอเค วันนี้เราจะไม่คุยเรื่องปืนนะครับ ผมวางไว้ตรงนี้ ก็หลายๆคนบอกว่า แมกกาซีนอ่ะสมมุติถ้าเราใส่ลูกไว้อย่างเงี้ยเต็ม อันนี้คือผมเต็ม12เลยนะ เนี่ยเห็นไหมครับ12นัด แล้วก็เนี่ยผมเต็มเลย12นัด อันนี้อีกแม็กหนึ่งเหมือนกัน เพราะว่า เพิ่งไปทำงานมานะครับ อันนี้ใส่ไว้10นะครับ หลายๆคนบอกว่า เฮ้ยพี่ผมสงสัยว่าทำไมมันเวลาถ้าเกิดถ้าเราบรรจุลูกไว้ในแมกกาซีนอย่างเงี้ย เป็นเวลานานๆอ่ะ มันจะทำให้สปริงมีปัญหาไหม สปริงล้าไหมอะไรอย่างนั้นนะครับ ก็ ผมเคลียร์ลูกอันนี้ก่อน 7 8 9 10อันนี้10นะครับ สมมุติว่า สปริง อันนี้มันเป็นเหล็กสปริง คืออันเนี้ยไอ้2แม็กเนี่ยผมก็ใช้สลับ โดยการใส่12บ้าง10บ้าง12บ้าง10บ้าง แต่ก็คืออย่างน้อยๆเนี่ยผมไม่เคยเกินไม่เคยต่ำกว่า10นัดเลย นะครับ ก็ใส่ไว้ ตั้งแต่15 ธันวาปีที่แล้ว ที่รับปืนมานะครับในวันแรกเลย12นัดเต็ม2แม็ก จนถึงวันนี้นะครับ วันนี้ก็เป็นวันที่26 เดือน 8 ปีนี้นะครับ ก็คือเกือบปีละ เป็นอย่างนี้ทุกวันนะครับ ใส่ไว้แบบนี้ทุกวัน ทุกวันเนี้ย มันก็ยัง อันนี้เพิ่งปลดไปนะครับ เพิ่งปลด ลูกไปเมื่อกี้ ผมยัดให้ดู ลูกที่1สบายสบายลูกที่2สบายสบายลูกที่3ยังสบายอยู่ ลูกที่4ค่อนข้างตึงแล้วนะ ลูกที่5เนี่ยตึงละ ตึงแล้วนะครับ6ตึงเลยนะ7ค่อนข้างลำบาก8เน้นแล้วนะ9 10 10นี่ลำบากนะ10ขอยืมอันนี้มา2นัด 10นะ ดูดิ11ดูจากภาพเอาว่า ลำบากไหม12นี่นิ้วสั่นแล้วนะ12ทุกวันนี้ยังแข็งอยู่พี่น้อง หลายๆคนบอกว่า แล้วก็ บาง ผู้รู้บางท่าน เขาก็บอกว่าเหล็กสปริง มัน ถ้าเกิดถ้าไม่ได้รับการแบบว่า กด ปล่อย กดปล่อยบ่อยๆ ไม่เป็นไร ถ้าเกิดถ้ากดค้างไว้อะบางคนเขากดแบบเขาใส่ไว้เต็มแม็กอย่างเงี้ยประมาณ4-5 ปีอ่ะ ก็ยังปกติเหมือนเดิม ผมแกะให้ดูสปริงกัน เนี่ยนะครับสปริงพวกเนี้ยเป็นสปริง เป็นเหล็กต่างประเทศแน่ๆเขาคงไม่ซื้อเหล็ก บ้านเราไปทำแล้วส่งมาขายเราต่อ ผมคิดว่าอย่างนั้นนะ เนื้อเหล็กของต่างประเทศอ่ะ ผมค่อนข้างมั่นใจเกรดเขา ที่
ไม่ใช่ว่าของไทยไม่ดี
ใช่ไม่ใช่ว่าของไทยไม่ดีนะแต่ว่าคือเขาไม่ save cost อ่ะพี่น้อง นึกออกไหมของเราเนี่ยส่วนมากเราทำงานอ่ะเราจะ save cost กัน ผมต้องการเหล็กแบบนี้ กี่มิลกี่มิลเท่านี้ ลดลงมาสัก พอทำจริงๆอ่ะ 0 จุดนิดนิดนิดนึงอ่ะ จากจำนวนที่มันเยอะๆมันก็เป็นจำนวนที่เยอะเลยนะ หลายตังค์เพราะฉะนั้นเนี่ย บ้านเราอ่ะส่วนมากจะลดต้นทุน แต่ว่าถ้าต่างประเทศอ่ะผมมองแล้วเขาจะไม่ค่อยมีเรื่องพวกนี้เท่าไหร่ แล้วก็ วัสดุที่ผลิตอ่ะ ค่อนข้างมีคุณภาพกว่า เนื้อเหล็กเนี่ย สมมุติว่าถ้าเรากดเข้ามาบีบบีบบีบเข้ามาอย่างเงี้ย ให้มันอยู่ไว้กับที่อ่ะ มันจะไม่เป็นไร แต่ถ้าเดี๋ยวบีบเดี๋ยวกดเดี๋ยวบีบเดี๋ยวกดเดี๋ยวบีบเดี๋ยวกดเหมือนเหล็กกับพี่น้อง เหมือนสมมุติเราหยิบ ไม้แขวนเสื้อมาอันนึง เราหัก เสร็จปุ๊บเนี่ย แล้วเราก็เอาออกใหม่ แล้วเราก็หักอีกแล้วเราก็กลับสภาพเดิมแล้วเราก็หักอีก หลายๆครั้งอ่ะ สังเกตไหมว่าเหล็กมันจะล้าจนมันหักไปเอง มันจะไม่ติดกันละ ผมคิดว่าเหล็กสปริงมันก็คงเหมือนกันแต่เหล็กสปริงมันจะดีอย่างหนึ่งคือมันเป็นสปริงอ่ะพี่น้อง สปริงมันก็คือสปริง เพราะฉะนั้นเนี่ย มันก็จะไม่เหมือนเหล็กที่แบบว่าเอ้ยที่บีบหักหักไปหักมาแล้วมันจะหักเลย หรือมันจะล้าไปอะไรแบบนั้นนะครับ สปริงมันจะให้ตัวได้ นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ความคิดผมนะ ผมคิดว่าไม่เป็นไร แล้วก็ อีกอย่างหนึ่งก็คือ สมมุติถ้ามันเป็น ก็ให้มันเป็นไปครับ สำหรับผมนะสำหรับความคิดผมนะ พี่น้องเรารู้สึกยังไงคอมเมนต์กันนะครับเหมือนเดิมนะครับคอมเมนต์ มาเสนอความคิดเห็นกันไม่ว่ากันนะครับเสนอความคิดเห็นกันได้เลยว่าคิดยังไงคิดต่างไหมอะไรยังไงก็เหมือนอย่างที่ผมบอกอะผมมองอย่างนี้คนอื่นอาจจะมองอีกอย่างหนึ่งผมไม่ใช่ แกนโลกที่จะต้องถูกไปซะทุกอย่างอะไรแบบนั้นนะครับก็ทุกคน เสนอความคิดเห็นมาโอเคถ้าเกิดถ้ามันรู้สึกว่ามันต่างแล้วมันใช่อะผมก็จะไปหาข้อมูลว่ามันใช่จริงไหม ถ้าใช่จริงโอเคผมก็จะยอมรับตรงนั้นนะครับอย่างหลายๆคลิปที่ผมคอมเมนต์ไปบอกโอเคดีพี่น้อง ที่บอกมาแบบนี้แบบนั้นเนี่ยทำให้ผมได้ความรู้อีกอย่างหนึ่งแล้วก็มันเป็นช่องที่เรามาแชร์ประสบการณ์กันเพราะฉะนั้นเนี่ยโอเค ผมก็ดีใจนะกับที่ตรงนั้นทำให้เราได้ความรู้ใหม่ๆอย่างไอ้เรื่องคอน1คอน2คอน3คอน0อะไรประเภทอย่างเงี้ย อันเนี้ยผมก็เลยต้องไปหาข้อมูลแต่ว่าตอนนี้ผมยังได้ข้อมูลไม่ชัวร์เท่าไหร่ ก็เดี๋ยวผมต้องหาข้อมูลให้มันชัวร์ๆโดยมีที่กล่าวอ้างอะไรแบบนั้นนะครับแล้วก็มาพูดกันว่า คอน1 2 3เป็นยังไง นะครับ0 1 2 3เป็นยังไงแล้วก็ถึงจะมาพูดให้มันชัดเจน ผมประกอบก่อน เรียบร้อย สำหรับผมผมไม่ซีเรียสนะ ว่าให้สปริงมันจะล้าหรือมันจะไม่ล้าอะไรเงี้ย ไม่เป็นไรไม่ซีเรียสครับก็คือให้มันมีแล้วพร้อมใช้งานดีกว่าแล้วก็ อีกอย่างหนึ่ง สมมุติถ้ามันล้าจริงๆ ก็ถึงเวลานั้นก็เปลี่ยนใหม่ครับผมว่าโอเค 3-4 ปี 3-4 ปีมันล้ามันก็โอเคแหละมันล้าก็ไม่เป็นไร ก็เปลี่ยนสปริงเปลี่ยนสปริงหรือเปลี่ยนแม็กไปเลยใหม่ทั้งสักอันหนึ่งแต่ผมว่ามองแค่สปริงอ่ะมันก็ไม่เท่าไหร่หรอกไม่กี่ตังค์หรอก กับสมมติเราซื้อปืนมาตั้งกระบอกตั้งเท่าไหร่ก็แค่สปริงล้าแค่นี้แค่แมกกาซีนอันหนึ่งอ่ะ ผมว่าไม่เป็นไรนะครับก็ผมยอมเสียได้ดีกว่าจะใช้แล้วมันไม่มีไม่สะดวกแล้วก็วิธีเช็คพี่น้องสมมุติว่าถ้าเราอยากจะรู้ว่าลูกมันดันขึ้นหรือเปล่านะครับก็ลองใส่เข้าไป ในปืนเราขึ้นสไลด์ดูนะครับผมจะทำแบบนั้นบ่อยแต่ว่าผมไม่อยากทำตรงนี้ นะครับเพราะว่ามันหน้ากล้องด้วยแล้วก็ พื้นที่ตรงนี้มันไม่เหมาะสมที่จะมาลองใส่นะครับลองใส่แล้วก็สไลด์ดูสไลด์ออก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 ดูนะครับว่าลูกเข้ารังเพลิงหรือเปล่าอะไรแบบนั้นมันเช็คกันได้นะครับ ก็ประมาณนี้แล้วกันคลิปนี้เอาสั้นๆประมาณนี้พี่น้องเราถ้าเกิดถ้าคิดเห็นยังไง คอมเมนต์มานะครับขอมาคนละหนึ่งคอมเมนต์เลยก็ได้ว่ารู้สึกยังไงบ้างอะไรเงี้ยกับเรื่องสปริงแมกกาซีนนะครับ ว่าทำแล้วมันจะเป็นยังไงบ้างแล้วก็ใส่ไว้มันจะเป็นอะไรไหม โอเคเอาอย่างนั้นละกันนะครับคลิปนี้สั้นๆประมาณนี้ ก็เดี๋ยวมีเวลาช่วงนี้งานผมเยอะนิดนึงเดี๋ยวมีเวลาผมพยายามจะพยายามมาทำคลิปให้เรื่อยๆนะครับ โอเคปิดคลิปกันตรงนี้นะครับขอบคุณมากๆครับจาก Freedom gun thailand Channel ครับ